สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องง่ายๆจิ๊บๆค่ะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์วิธีการทำน้ำอาจาดหรือน้ำจิ้มอาจาดนะคะ เอาไว้ทานคู่กับหมูสะเต๊ะอร่อยมากๆเลยค่ะ เรามาเริ่มที่วัตถุดิบส่วนแรกกันนะคะ จะมีน้ำเปล่า น้ำส้มสายชู น้ำตาล และเกลือค่ะ ต่อไปเราจะมาตั้งไฟกันเลยนะคะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปครึ่งถ้วยค่ะ น้ำเปล่าครึ่งถ้วย น้ำตาลหนึ่งถ้วยค่ะ คือใส่น้ำส้มสายชูกับน้ำหนึ่งส่วนนะคะ ใส่น้ำตาลสองส่วนนั่นเองค่ะ เกลือหนึ่งช้อนชาครึ่งค่ะ ใส่ลงไปแล้วเปิดไฟกลางนะคะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ พอน้ำตาลละลายนะคะ ก็ต้มต่อไปนะคะ ประมาณห้านาทีค่ะ ให้กลิ่นน้ำส้มสายชูที่กลิ่นแรงๆทิ่มจมูกอะค่ะ กลิ่นเขาจะหายไปนะคะ ถ้าโดนความร้อนค่ะ พอครบห้านาทีเสร็จแล้วนะคะ ก็ปิดไฟค่ะ พักไว้ให้เย็นเลยค่ะ เราจะไปเตรียมวัตถุดิบส่วนที่สองกันนะคะ ก็จะมีแตงกวาค่ะ ก็ สี่ถึงห้า ลูกนะคะ นำมาหั่นค่ะ จะหั่นเป็นกลมเลยหรือผ่าครึ่งเหมือนจิ๊บก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ หอมแดงค่ะ ห้าหัวนะคะ นำมาซอยเลยค่ะ ซอยบางๆนิดนึงค่ะ พริกสดค่ะ จิ๊บใส่ประมาณ ห้าถึงหก เม็ดนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเหมือนกันค่ะ บางทีก็ใส่เยอะก็ไม่เผ็ดนะคะ บางทีพริกก็เผ็ดมากๆเลยค่ะ ใส่นิดเดียวก็เผ็ดแล้วค่ะ อันนี้เพื่อนๆก็ค่อยๆใส่นะคะ มาดูวัตถุดิบส่วนที่สองกันค่ะ ก็จะมีน้ำส้มสายชูกับน้ำที่เราต้มไว้นะคะ แล้วก็มีแตงกวา หอมแดงซอย พริกซอยค่ะ น้ำกับน้ำส้มสายชูน้ำตาลที่เราต้มไว้แล้ว พักให้เย็นแล้วนะคะ ใส่หอมแดงลงไปค่ะ ใส่พริกสดซอย แตงกวาที่เราหั่นเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปก็คนรวมกันค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ น้ำอาจาดของเราหรือน้ำจิ้มอาจาดนะคะ จะทานเลยหรือว่าดองเอาไว้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ เอาไว้กินกับหมูสะเต๊ะนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ วิธีการทำหมูสะเต๊ะและน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะจิ๊บมีคลิปไว้ให้แล้วนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ